จุดต่ำของสินธรท้อ หมดใจแล้วแหละ อะไรมันก็ติดขัด ท้อ พูดตรงว่าท้อ มันรู้สึกหมดไฟอ่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไป ตอนนี้ผมอยู่ที่สปอนเซอร์ใหญ่ของเรานั่นก็คือสินธรสเต็กเฮาส์สโลแกนของเขาก็คือนำทุกคำฉ่ำทุกชิ้นต้องสินธรนั่นแหละ คนได้ยินแต่แบบเฮ้ยเราพูดนู่นพูดนี่เกี่ยวกับสินธรแต่ยังไม่เคยพามาดูสินธรจริงๆสักทีจริงๆอะสินธรเขาอยู่ตรงหน้ารามใช่ปะแต่ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงศรีนครินทร์ซอย3แล้วก็เกิดมาประมาณสัก20 ปีประมาณนั้นนะต้นกำเนิดของเขามันไม่ใช่บุฟเฟ่เว้ยแต่มันคืออาหาร à la carte มันคืออาหารที่เน้นไปเรื่องของสเต็กคู่แข่งของสินธรในสมัย 20 ปีที่แล้วก็ประมาณ
ลุงหนวด
ลุงหนวดหน้าที่เพิ่งมา คู่แข่งของเขาจริงๆอ่ะ13 เหรียญ13 เหรียญที่พวกเราต้องถอดผ้าคลุมหัวเข้าไปแล้วก็แอบอ่ะแอบตอนนั้นยังมี
ไม่แล้วคุณเคยไหม
เคยกินยอมรับผมเคยกิน
แล้วตะบัดตัวอย่าง
ก็ตอนนี้กินที่ไหนก็กินแต่สินธรเนี่ยแต่ก่อนเคยกินผมเชื่อว่าแบบเฮ้ยเจ้าแรกเนี่ยแม่งน่าจะเป็นสินธรสเต็กเฮาส์เขาทำเกี่ยวกับเนื้อมานานแล้วคว่ำวอร์ดเกี่ยวกับเนื้อแล้วสเต็กไทยแต่ก่อนเนี่ยเป็นสเต็กเนื้อไทยที่แบบเฮ้ยทำได้ดีเลยเดี๋ยวไปดูเลยเพราะว่าเราเคยแต่กินเนื้อดิบไม่เคยให้เขาย่างกินเลยนะเฮ็ดนะวันนี้บอสนกเขาเตรียมเนื้อมาพอแล้วดิมึง PR สินธร บังสุเดสบิสมิลลาขอบิสมิลลาก่อน
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم พอยัง
พอแล้วเสียง เฮ้ยจุบกูด้วยเฮ็ด
โอ้ยเมื่อกี้ผมไปละหมาดกับเขาโอ้ยเสียงนึกว่า
เมื่อกี้ไปละหมาดเขาใช่ป่ะผมก็ได้ยินเหมือนกันกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดใช่ป่ะวะลัมยะกุลละฮูวะลัมยะกุลละฮูกุฟูวันอะฮัด
อ่า
ซอดะกัลลอฮ์เฮ้ยในละหมาดมักริบเว้ย
ไม่มี
พูดไม่ได้ซอดะกัลลอฮ์ในมักริบไม่ต้อง สินธรอ่ะเขาเรียกตัวเองว่าเป็นภัตตาคารสินธรนะสมัยก่อนอ่ะไม่ใช่สินธรสเต็กเฮาส์นะการที่จะเป็นภัตตาคารได้เนี่ยอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ
อ๋อได้ เอา
happy ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวไม่พอถ้ารวม
มันจะ high class ขึ้นมาเลยแต่ก่อนซึ่งยังไม่มีนะ20
กันไม่พอเดี๋ยวต้องของมึง
ปีที่แล้วเป็น home cook แบบ high class อะ
2,500เรามาหารป่ะ
พวกนกกระจอกทงนกกระจอกเทศอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วเนี่ยแต่ก่อน20 ปีที่แล้วก็ยังไม่เกิน <laughs> ยอมอันนี้บอสนกเรานี่แหละบอสนกเราสินธรนี่เขาเกิดประมาณสัก
20 กว่าปีได้แหละเป็นก่อนเป็นสินธรเนี่ยมันเป็นชื่อร้านอาหารไทยโบนก่อน
20 ปี อ๋อ
พอเป็นไทยโบนเสร็จปุ๊บพอนี้เราเปิดมาปุ๊บแนวทางไม่ได้ก็เลยออกก็เคลียร์ไป
อ๋อ
ตอนนี้ก็เปิดที่ แฮปปี้แลนด์
เคยได้ยินอยู่แฮปปี้แลนด์ก่อนสินธรก่อน
สินธรสเต็กเฮาส์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะรีบ้านนกฮูก
แล้วก็มีดนตรี
แล้วก็
folk song ด้วย
ใช่อารมณ์เหมือนดนตรี
ตะวันแดง
อ๋อตะวันแดง
เยอรมันตะวันแดงอะไรพวกนั้น
ก็เหมือนกับมีคาเฟ่หน่อยๆมีดนตรีนิดๆ
ใช่แต่เราไม่อยู่ตรงโซนนั้นเราอยู่ตรงข้างทางเมื่อก่อนเราซื้ออยู่ที่เช่าแค่ล็อกเดียวเราอยู่ตรงนั้นจนเหมือนกับว่ากระแสมันดีด้วยที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยสเต็ก
ก็คือขายความเป็นตัวเองนะตอนนั้น
ใช่เพราะสมัย
ย้ อย่างเองป่ะ
อร่อย
ย้อย่างเองป่ะ
แต่งตัวอร่อย
ผมนึกว่าบุลเลอร์ลีลาแต่ก่อนไอ้เฮ็ด
ยุคเอลวิสยีแอนหัวเจ็ดสี หัวปีกแมงวันแล้วสีเขียวอะไรพวกเนี้ย
เออเขาก็จะถือไมค์มาเลยถือไมค์พี่น้องมาร่วมกันบริจาคครับเติมดื่ม
พอเข้าปีที่2จับแนวทางว่าไม่ได้แล้วอันนั้นมันดูไม่ดีก็เป็นยุคคาวบอย
คาวบอยนี่ก็ soft ลงมาหน่อยแต่ก็ยังไม่ทิ้งกลิ่นอาย
soft ลงมาหน่อย อย่างก็ใส่กางเกงเดฟเสื้อลายสก๊อตรองเท้าบูทแล้วก็หมวกใหญ่ๆรู้สึกว่าแนวทางเรามันชัดเจนแล้วเพราะว่าตอนเราทำเนี่ยคือเราชื่อว่าสินธรสเต็กเฮาส์จุดกำเนิดของเราเลยเนี่ยเราส่งเนื้อแล้วบอกว่าเราส่งโซนสระบุรีเยอะเพราะว่าพูดถึงสมัยก่อนถ้าพูดถึงนะคือจะกินเนื้อสเต็กต้องไปสระบุรี
ใช่
แล้วก็ร้านอาหารมุสลิมนั้นอย่าว่าน้อยดีกว่าถ้าจะกินนี่ต้องถอดฮิญาบอ่ะ
ก็คูต้อ
คูต้อเราก็ส่งนะ
คูต้อ
เราก็ส่งแล้วก็ส่งไปที่เซอร์เจมอะไรพวกนั้นส่งหมดเราไปส่งเสร็จปุ๊บเราคิดว่าทำไมวะมุสลิมเราจะกินพวกเนี้ยทำไมต้องถอดผ้าคลุมหัวแล้วทำไมต้องหอบสังขารไปที่นู่นแล้วทำอะไรที่มันไม่ถูกก็เลยมีความคิดว่ายกสระบุรีมาไว้ที่บางกะปิไปเลยแต่งร้านเป็นสไตล์คาวบอยเราใช้หมอนรถไฟทำเป็นรถไอ้เก้าอี้เกวียนอะไรพวกเนี้ย
ผมอะสาวว่าจะรู้จักสินธรสเต็กเฮาส์เนี่ยเป็นเจ้าแรกเลยนะในวงการสเต็กนะที่ไม่ใช่คนพุทธนะ
ต้องใช้
รู้จักใครเฮด
ลุงหนวด
ลุงหนวดต้องกินนะ
ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าเราจะไม่เคลมว่าเราเป็นเจ้าแรกเราจะใช้คำว่าเป็นผู้ริเริ่ม ต้น เพราะว่าบางคนเขาความคิดแต่ว่าอาจจะไม่มีสื่อเราใช้คำว่าเป็นผู้ริเริ่มต้นๆดีกว่า พอเราทำไปปุ๊บอยู่ตรงนั้นประมาณ3 ปีมีเหตุต้องย้ายหนึ่งที่จอดรถไม่พอ
อันนี้คือตรงไหนเนี่ยตรงแฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์นี่คือบางกะปินะ
บางกะปิเราเปิดแล้วก็ปิดดึกเนาะไอ้บ้านนกฮูกจบปุ๊บมากินต่อ
อ๋อเหมือน
บางคนไปอยู่มันจะมีผับชื่อไวโอเลตกินเสร็จก็มาต่อ
โอ้ยเฮ็ดอย่างดังไวโอเลตก็คือเหมือนกับว่าลูกค้าหลักๆเนี่ยมันไม่ใช่มุสลิมเลยสิ
ส่วนใหญ่นะตอนนั้นไม่ใช่หนึ่งลูกค้ามาคืออยากลองอาหารมุสลิมสองมุสลิมมามีทางเลือกสามหลบกระสุนหลบมีดหลบแล้วเพราะว่ามันมีคอนเสิร์ตแล้วก็ตีกันก็มากินที่นี่หลบหน้าหลบตา มันก็จะลูกค้ามา3กลุ่ม แต่หลักเลยเนี่ยเราจะมาทาง1กับ2มากกว่า แล้วก็พอเราทำปุ๊บปัญหาที่จอดรถไม่พอ ร้านอาหารที่ไม่มีที่จอดรถมันก็มีเหมือนจุดบอด เราก็เลยย้ายมาที่ตรงสาขารามคำแหง สาขารามคำแหงนี่ผมจะไม่
ไอ้รามคำแหงนี่แวร์ซายเก่า
แวร์ซายเก่าเป็นเช่าดีกว่าใช้คำว่าเช่าณยุคนั้นเนี่ยมันคือความหรูหราจริงๆแต่ถ้าเป็นยุคนี้คือความโบราณแล้ว
คลาสสิกมากกว่าบอส
ใช่ใช่หลุยหลุยอ่ะ
หลุยหลุยเก้าอี้หลุยแต่มีตะปู6นิ้วลงมา
อยู่มาประมาณ10 กว่าปี
ผมรู้จักสินธรก็ที่ตรงนั้นนะ
ส่วนใหญ่จะรู้จักตรงนั้นต้องบอกว่าสมัยก่อนใครจะเปิดร้านอะไรมาเนี่ยมันต้องมีหน้าม้าเราทำไงล่ะมาถึงปุ๊บเฮ้ยมากินคนเยอะแรกๆเป็นอย่างนั้นหลังๆไม่ได้ไม่เข้าเนื้อเว้ย ก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราซื่อสัตย์กับตัวเองในการที่ว่าเราไปโปรโมทผ่านวิทยุและไม่ใช่แบบเดิมนะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราจะไปรอดไม่รอดมันเราหลอกตัวเองพอเรากระจายวิทยุไปทางภาคใต้มันก็ติดพอติดเสร็จปุ๊บเราก็ทำการบริหารไปเรื่อยๆโดยใช้ความคิดว่าลูกค้าเข้าเนี่ยจริงจังนะแรกๆมามันก็เป็นอย่างนั้นทุกที่อยู่แล้วแหละ พอทำมาทำมาปุ๊บปรากฏว่าติดเพราะว่าเราใช้การตลาดแบบโบราณมากเสียงตามสาย
ก็คือวิทยุบรรจงอะไรพวกเนี้ยผมเคยได้ยินจากสินธร
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ว่านะทำไมทุกวันเนี่ยชาวใต้รู้จักอยู่เพราะว่านี่แหละความ
คลาสสิกของมัน
ใช่ในการโปรโมทคราวนี้พอมาอยู่ที่รามแหงเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ยุคยุคแรกคือยุคเริ่มต้นเลยเป็นยุคที่บุฟเฟ่ยังไม่เกิดคนยังติดความหรูหราอยู่เราก็ทำมาประมาณ2ปีเราโดนที่เขาบอกว่าถ้าจะเช่าเนี่ยต้องเช่าพื้นที่
อ๋อ
ปัญหาเกิดว่าเข้าทำพื้นที่แล้วเราทำงานดีล่ะ เราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นรายได้เลยทำร้านเนื้อกระทะ
เพิ่มขึ้นมาด้วย
เพิ่มขึ้นมาบุฟเฟ่ซึ่งตอนนั้นเราทำอยู่ที่หัวละ99 บาทไม่รวมน้ำโคตรถูก
ใช่
ถูกมาก
และเป็นเนื้อสไลด์
เนื้อสไลด์สมัยก่อนจะมีแค่สันนอกกับริบอายเราทำเนื้อทะเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นมุสลิมช่วงแรกๆที่เริ่มนะ
ถ้าผมจำได้นะมีไอ้มุสลิมกับต้นไม้
มุสลิมต้นไม้ มารีนา
มารีนา
แล้วก็จะมีของเราแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งอ๋อมีโคบังอีกอันหนึ่ง
โคบัง
เขาเรียกว่าเป็นยุคริเริ่มเนื้อกระทะดีกว่ามุสลิมถ้ามุมมองผมนะผมว่าคนที่ริเริ่มมาเจ้าแรกเนี่ยถ้ามุมมองผมถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าเป็นซิมต้นไม้มาก่อน feel แบบว่ากินเนื้อทะ
ใช่
ในเดิมสวน
ใช่
ตอนนี้เราก็ทำปุ๊บแล้วก็แบ่ง market share ตรงนั้นมา ทำแบ่งรายได้มาแบ่งส่วนการตลาด
หลังๆนี่ก็แบ่งมาหมดเลยไง
ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ถึงขนาดนั้น พอทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บจุดเปลี่ยนป๋าคือพอทำเสร็จปุ๊บเริ่มมีการเปิดรับบริจาคพออยู่ตรงนั้นปุ๊บจุดอิ่มตัวป๋าเขาก็ไปทำฮงทำพัดแล้วคราวนี้เราก็ได้รู้จักกตีก็เลยมาทำบริจาคด้วย ปรากฏว่าจากร้านที่เล็กๆทำบุญไปเรื่อยมาอีกคนก็บอกว่า
นี่
แอนเล่นของไม่ใช่เราก็ทำบุญมันคือยิ่งให้ยิ่งได้ไม่ขาดทุน
จริง
ไปเรื่อย
จริงๆคนรู้จักบางทียังไม่รู้จักเลยนะว่าสินธรคืออะไร
ใช่
แต่รู้จักเฮ้ยเขาแจกไส้กรอกเขาเป็นเจ้าของไส้กรอกแจกตรงนู้นแจกตรงนี้แจกตรงนั้นรู้จักมาจากการบริจาค
การให้
มาจากการให้
ถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกนะการทำ PR ป่ะแต่เราไม่คิดเราคิดว่าเราทำบุญมันเป็นการที่ว่าเราทำอะไรอย่างหนึ่งปุ๊บอะเราแค่เขาเสนอมาว่ามีกี่ครอบครัว มีอะไรให้บ้างจบ แล้วก็อาจจะมีงบเรื่องของเงินบริจาคสมัยก่อนเนี่ยบริจาคครอบครัว 3,000 แล้วก็มีกินอะไรกินไปเลย เด็กกำพร้ากินเพราะว่าชีวิตเขาสัมผัสคนนี้มันยากกินเนื้อทะเสร็จปุ๊บสั่งสเต็กผมจำได้มีอยู่ครอบครัวหนึ่งวันนั้น เราคุยเล่นว่าเอ้ย อยากลองกินหูฉลามป่ะ
หรอ
ให้เลย
ที่ตอนนั้นมีหูฉลาม
มี
ตอนนั้น
ไม่มีแล้วมันลงไม่ได้สมัยก่อนมีพอเสร็จปุ๊บสิ่งที่ห่างเลยป่ะ ไอเด็กก็บอก ไม่เห็นอร่อยเหมือนเพาะปลาเลย จริงๆเรากินแล้วก็เหมือนกับเพาะปลา เราทำไปเรื่อยพอเสร็จปุ๊บก็เปลี่ยนยุคเป็นอาจจะบุฟเฟ่เสร็จปุ๊บเป็นยุคเขาเรียกว่าเป็นนมขาว จะมีฟุตมาใหญ่ๆแล้วก็จะมีการปิ้งยาเผาแล้วปิ้งปลาเผาข้างหน้า
ใช่
แล้วก็ยุคสุดท้ายเนี่ยเป็นยุคสนามบอลคือเป็นโดมใหญ่ จุดเขาเรียกว่าจุดต่ำของสินธรเนี่ยเราก็มีนะ มันจะมีจุดต่ำอยู่ที่ 3 เดือนก่อนปิดร้าน
ร้านฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่แย่มาก ช่วงนั้นคือท้อ หมดใจแล้วแหละ หมดใจแล้วรู้สึกว่าอะไรมันก็ติดขัดด้วย หนึ่งเรากำลังย้ายโรงงานจากที่ร้านไปอยู่ที่ใหม่สอง ทำถนนรถไฟฟ้าขึ้น นานมากท้อพูดตรงว่าท้อทำให้ทุกอย่างมัน drop มันก็เราหมดไฟแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนั้นนี่จะเข้าปีที่ประมาณ10 13แล้ว ด้วยสัญญาต่างๆมันรู้สึกหมดไฟอ่ะ
ผมว่าช่วงนั้นมีนั่นด้วยมีดราม่าเรื่องห้องน้ำอ่ะใช่ปะ
ห้องน้ำมี
เผาถ่าน
เผาถ่านห้องน้ำ
เผาถ่านห้องน้ำแล้วคนมันเยอะก่อนที่จะ drop อ่ะคนมันเยอะมากเลยตอนนั้นอ่ะ
ถามว่าร้านเนื้อท้าที่ผมทำไปตินะ
แต่ที่ผมสังเกตนะคือในภัตตาคารอ่ะจะ drop ไปก่อนปิดไปก่อน
drop ช่วยว่าที่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรมีร้านอาหารเกิดขึ้นเยอะ
บุฟเฟ่
คนก็ไปลองมาเยอะ มาแล้วเสียง10 ล้อ
นี่
วางเลย
เดี๋ยวเราคุยไปกินไปนี่
คราวนี้พอมัน drop ปุ๊บเนี่ยเราก็หมดไฟด้วยที่ดราม่าหลายอย่าง เช่น เรื่องของห้องน้ำก็ดี เรื่องของ ถ่านก็ดี ควันก็ดี drop ทุกอย่าง มันทำให้แบบพอเราดูคอมเมนต์เยอะๆด้วยที่ว่าสมัยเราแคร์ไงคือแบบต้องแคร์ทุกคอมเมนต์
คือเรายัง sensitive อยู่
ยังโลกสวยโลกสวยอยู่ยังอ่อนแออยู่ต้องหน่อยอยู่อ่ะ ยังแบบหัวอ่อนอยู่เราก็เลยแบบไม่ไหวละปล่อยทุกอย่างมาโฟกัส
ผมว่าไม่ไหวละ